ยิ้มได้สักทีนะเราอะฮะ ดีใจด้วยนะครับคุณกัน ที่ไม่เสียเมียไปไหน
ผมไม่ยอมให้วิหนีไปหรอกครับ
พี่วิ
น้องพิมพ์
เรามาเป็นเพื่อนกันนะคะ
ได้สิคะ
คุณพ่อรักน้องพิมพ์นะคะ
น้องพิมพ์อนุญาตให้คุณพ่อรักพี่วิด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะน้องพิมพ์
น้องพิมพ์ ไปกับแม่
คุณแม่คะ น้องพิมพ์เจ็บ
อย่าทำอะไรน้องพิมพ์นะคะคุณออนปล่อยค่ะ ไป ฉันบอกให้ปล่อยไง
วิ
พวกแกรวมหัวกันลุมฉัน ทำให้กันไม่เชื่อฉัน
ออนปล่อยลูกนะ
ไม่ออนไม่ปล่อย ออนจะไม่ให้ใครแย่งน้องพิมพ์ไปจากออน
คุณพ่อคะ ช่วยน้องพิมพ์ด้วยน้องพิมพ์กลัว
ปล่อยลูกนะลูกกลัวแล้วนะออน
ไม่ ออนจะไม่ให้คุณแย่งลูกไปจากออนน้องพิมพ์เป็นลูกออนน้องพิมพ์ต้องเป็นของออนคนเดียวได้ยินไหม
บอกให้คุณปล่อยลูกไงคุณฟังไม่รู้เรื่องเหรอ ปล่อยลูกนะออน
ออนไม่ปล่อย น้องพิมพ์
น้องพิมพ์น้องพิมพ์น้องพิมพ์
น้องพิมพ์น้องพิมพ์
น้องพิมพ์ น้องพิมพ์น้องพิมพ์
รีบพาน้องพิมพ์ไปหาหมอเถอะค่ะ
นี่คุณอย่ามาแตะต้องตัวลูกนะ คุณต้องรับผิดชอบออน
ไปค่ะ
น้องพิมพ์น้องพิมพ์น้องพิมพ์ลูก
น้องพิมพ์ น้องพิมพ์
คุณหยุดทำร้ายน้องพิมพ์ได้แล้วค่ะ
น้องพิมพ์เป็นลูกฉัน เธอไม่มีสิทธิ์มายุ่ง
ถ้าน้องพิมพ์ต้องมีแม่แบบคุณ ไม่มีจะดีกว่า กลับไปทบทวนดูดีๆว่ามีคุณสมบัติการเป็นแม่คนหรือเปล่าคุณออนปรียา
BUGABOO อินเตอร์